4 เทคนิคฝึกลูกนั่งกระโถนง่ายๆ ถ้าชอบหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดดาว กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ซีด้วยนะคะซีมาแชร์ประสบการณ์ตอนที่ฝึกลูกนั่งกระโถนค่ะ ต้องบอกก่อนว่าแต่ละบ้านเนี่ยมีวิธีที่ไม่เหมือนกันนะ ไม่มีวิธีไหนที่ผิดหรือถูกนะคะคุณแม่อาจจะต้องเลือกวิธีที่เหมาะสมกับลูกของเรามากที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ข้อที่1นะคะ หานิทานเกี่ยวกับการนั่งกระโถนมาอ่านให้ลูกฟังบ่อยๆค่ะ ลูกจะได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะ ว่ากระโถนคืออะไรและใช้ตอนไหนนะสำหรับซีก็จะไปเจอหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็คือหมีน้อยฝึกนั่งกระโถนเล่มนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับเป็นเรื่องราวการฝึกนั่งกระโถนเพื่อให้เด็กเข้าใจแล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ข้อที่2ค่ะ เอากระโถนมาไว้ใกล้ๆเพื่อสะดวกในการหยิบมาใช้ค่ะ แล้วเราก็ต้องบอกลูกของเราบ่อยๆว่าถ้าปวดฉี่ให้เดินมาที่กระโถนนะ หรือให้เดินไปหยิบมาใช้นะ ซึ่งบางครั้งลูกบอกเราแต่เราหยิบไม่ทันก็มีเหมือนกันเนาะ อันนี้คุณแม่แล้วก็น้องก็ต้องค่อยๆปรับกันไปค่ะ แต่สำหรับซีเนี่ยซีจะมีกระโถนไว้ ทั้งนอกห้องแล้วก็ในห้องเลย เพราะว่ามันจะได้สะดวกในการใช้ แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคุณแม่ด้วยนะคะ ข้อที่3ค่ะ สังเกตลูกเวลาที่ลูกปวดอึนะ ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะพอรู้เนาะ เพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเวลาที่ปวดอึจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเนาะ อย่างลูกสาวของซีค่ะ ก็จะเริ่มยืนนิ่งๆตัวเกร็งๆแล้ว แล้วก็จะพาเขาไปนั่งกระโถนนะ แล้วก็พยายามให้เขาเบ่งให้นานที่สุดนะ บางทีก็ทันบ้างไม่ทันบ้างค่อยๆฝึกกันไป แล้วเวลาที่เราสังเกตลูกบ่อยขึ้นมันก็จะไวขึ้นค่ะ และลูกก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่าเวลาที่ปวดอึเนี่ยเขาจะต้องมานั่งกระโถนตรงนี้นะ ให้เวลาเขานิดนึงนะคะ ข้อที่4นะคะ เตรียมของเล่นแล้วก็หนังสือไว้ใกล้ๆกระโถนนะ เวลาที่น้องปวดอึแล้วมานั่งกระโถนนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเบ่งสักพักหนึ่ง ถ้าน้องนั่งเฉยๆอาจจะเบื่อแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปเดินมาได้ทำให้การฝึกนั่งกระโถนไม่สำเร็จนะที่หวังว่า4เทคนิคเนี่ยคุณแม่จะไปปรับใช้แล้วก็ ทำให้ลูกนั่งกระโถนได้ไวขึ้นนะ แต่ถ้าคุณแม่ท่านไหนมีประสบการณ์ด้านอื่นๆก็มาแชร์แบ่งปันได้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์เก็บไว้นะ บ๊ายบายค่ะ